เวียร์เคลื่อนไหวแล้วขอบคุณที่รักหลังลือจะมีข่าวดีเรียกได้ว่าความรักครั้งนี้คุณแม่ไฟเขียวและดูปลื้มมากๆกับว่าที่สะใภ้คนนี้สำหรับพระเอกมาดเท่อย่างเวียร์ ศุกลวัฒน์ คณารศกับวิกกี้แฟนสาวนอกวงการที่ช่วงนี้เปิดตัวออกสื่อกันชัดเจนไปไหนมาไหนด้วยกันบ่อยขึ้นอีกทั้งยังมีกระแสข่าวลือว่าเตรียมจะสละโสดกันเร็วๆนี้ซึ่งความจริงจะเป็นอย่างไรนั้นก็ต้องรอให้เวียออกมาพูดและชี้แจงด้วยตนเองท่ามกลางกระแสข่าวลือต่างๆล่าสุดเวียก็ได้เคลื่อนไหวผ่านทาง ไอ จี Story เป็นภาพอาหารทานง่ายๆคล้ายแซนด์วิชซึ่งหลายคนคาดว่าเป็นฝีมือของหวานใจวิกกี้หรือเปล่าโดยพระเอกหนุ่มยังได้เขียนแคปชั่นแปะเอาไว้ว่า Thanks baby พร้อมอีโมจิยิ้มและอีโมจิตกหลุมรักอีกด้วยขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณค่ะ